สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC Facebook แฟนคลับช่อง YouTube ลุงโก้ Channel นะครับผม วันนี้ก็ลุงโก้ได้มีโอกาสพาทุกคนมาเยี่ยมและแวะชมความสวยงามของปราสาทเก่าโบราณอีกหนึ่งสถานที่เนาะ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นปราสาทเก่าโบราณที่มีชื่อเรียกว่าปราสาทสังข์ศิลป์ชัยนะครับผม ก็เป็นปราสาทบ้านจาร ตำบลบ้านจาร อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม <laughs> วันนี้ลุงโก้มีโอกาสพาทุกคนมาเยี่ยมเยียนชมบรรยากาศและความสวยงามของปราสาทเนาะ โอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวลุงโก้จะพาทุกคนไปชมความสวยงาม ภายในตัวปราสาทเลยเนาะ อยู่ด้านหลังลุงโก้นู่นเนาะ ด้านหลังลุงโก้นู่น เดี๋ยวลุงโก้พาทุกคนไปเยี่ยมและแวะชมเลยครับผม โอเคไปกันเลย ก่อนปากทางเข้า ภายในตัวปราสาทนะครับผม ลุงโก้สังเกตว่า ก่อนปากทางเข้าปราสาททุกปราสาทนะครับผมที่ลุงโก้ไปเนาะจะมี สระน้ำหรือคูน้ำล้อมรอบตัวปราสาทนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศ สระน้ำและ คูน้ำล้อมรอบตัวปราสาทเนาะ สระน้ำเหล่านี้เป็นสระน้ำที่มีมาแต่โบราณนะครับผม ลุงโก้คิดว่าน่าจะมีมาแต่โบราณแล้วเนาะ แต่ที่นี่นี่นะ นี่ มีทางปูนลงไปด้วย ทางปูนนี้ก็ เขาน่าจะสร้างทีหลังเลยครับผม นี่บรรยากาศความสวยงามของสระน้ำสระเก่าโบราณเลย โอ้บรรยากาศดีเลยครับผม น่าจะมีปลาด้วยแหละ มีปลามีแหน นี่ก็เป็นทางเข้าของตัวปราสาทนะครับผม ปราสาทสังข์ศิลป์ชัย หรือที่เรียกว่าปราสาทบ้านจานเนาะ นี่ทางเข้าปราสาทนะครับผม นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคูน้ำโบราณเหมือนกันนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคูน้ำโบราณ สังเกตว่าตัวปราสาทจะล้อมรอบด้วย คูน้ำเนาะ คูน้ำโบราณ ทุกที่เลย แล้วตัวปราสาทภายในก็จะอยู่ด้านตรงกลางเหมือนเป็นเกาะสักแห่ง โอ้นู่นครับผมภายใน ไปแล้วลุงโก้พาทุกคนเข้าไปเยี่ยมและแวะชม บรรยากาศภายในเลยเนาะ เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆภายในตัวปราสาทเลยเนาะ ปราสาทแห่งนี้ก็ ชำรุด ปลักหักพังหมดแล้วครับผมเหลือแต่ เค้าโครงตัวปราสาทนิดนึง ก็ ตัวปราสาทนะครับผมตั้งอยู่บนเนินดินนะครับผมก็มีเศษอิฐ เศษ ปูน พังทลายลงมาทับถมกันเนาะ แต่ถ้าไม่พังทลายนี่ลุงโก้คิดว่าปราสาทนี้น่าจะ ใหญ่มากเลยนะ จะใหญ่มากเลยนะเพราะว่า ดูจาก หินศิลาแรง ไอ้กรอบประตูนี่ ใหญ่ใหญ่เหมือนกันครับผม ดูจากเขาโครงนี้แล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า 4-5 เมตรแหละตัวปราสาทนะแต่พอดีพังทลายหมด หินเศษหินเลย ลงมากองกัน เป็นซากปรักหักพัง เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆตัวปราสาทก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อย ขึ้นไปดูข้างบนภายในปราสาท ก็บริเวณ รอบๆปราสาทนี่ก็เป็น หมู่บ้านของชาวบ้านแหละครับ แล้วก็มีสระน้ำโบราณ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนะครับผม วัดปราสาทบ้านจานเนาะ นี่สระน้ำโบราณ ก็มี ต้นบัวมี น่าจะมีปลาเลย สระน้ำโบราณแห่งนี้น่าจะมีมานานมากแล้วครับผมมีมานานพร้อมๆกับตัวปราสาทแหละ เขาสันนิษฐานว่าปราสาทนี้สร้างเป็นพันปีเลยครับ ในสมัยขอมนึง แต่ลุงโก้สังเกตดูปราสาท ระแวกแถว สังขะนี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปราสาทไดเหงาปราสาทบ้านจานเนาะ ตัวปราสาทส่วนมากจะใช้เป็นอิฐเผาแดง เหมือนอิฐมอญแหละอิฐเผาแดง ก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆในการก่อปราสาท แต่ที่ไปดูที่อื่นไม่ว่าจะเป็นปราสาทบ้านพลวง หรือปราสาทบ้านเมืองชัยหรือว่าปราสาทหลายๆที่เนาะเขาจะใช้หิน เป็นแบบหินทรายก้อนใหญ่ๆตัดแล้วก็เอาไปเรียงกันเป็นตัวปราสาทเนาะ แต่ละที่สังเกตดูไม่เหมือนกัน ลุงโก้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือปราสาทเท่าไหร่หรอกแต่ที่ลุงโก้มาถ่ายทำนี้ลุงโก้คือความชอบ ส่วนตัวลุงโก้ชอบ เกี่ยวกับศิลปะวัตถุโบราณเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากรู้ประวัติหรืออะไรเงี้ยให้ไปค้นหาเอาเองเด้อ ลุงโก้ไม่รู้หรอกครับเกี่ยวกับประวัติ <laughs> ลุงโก้แค่มาถ่ายทำความสวยงาม ของตัวปราสาท ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะครับผม โอ้ นี่ก็คือด้านหลังของตัวปราสาทนะครับผม นี่คือด้านหลังของตัวปราสาทเนาะ อยู่ใน เนินดินสูงเลยนี่เนินดินสูงเลย แต่ปราสาท ตัวปราสาทนี่ปลักหักพังหมดเลย โอ้สวยงาม นี่บรรยากาศโดยรอบ ก็สวยงามเลย ปราสาทบ้านจานแห่งนี้ก็ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกับบ้านลุงโก้แหละลุงโก้ก็เลยมีโอกาสขี่มอเตอร์ไซค์มา เยี่ยมและแวะชมพาทุกคนมาชมบรรยากาศภายในด้วยครับผมความสวยงามของตัวปราสาทเนาะ แต่บ้านลุงโก้น่ะอยู่ใกล้ๆปราสาทมีชัย เดี๋ยวเอาไว้วันไหนลุงโก้ว่างลุงโก้จะไปถ่ายทำที่ปราสาทมีชัยบ้านลุงโก้เองแหละครับผม โอ้นี่ทุกคน ด้านหลังของตัวปราสาทเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวลุงโก้พาทุกคนเดินขึ้นไปเยี่ยมชมความสวยงามบนตัวปราสาท ดีกว่าเนาะโอเคครับไปเลย ลุงโก้พาทุกคนเดินขึ้นมาชมภายในตัวปราสาทแล้วเนาะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับผมก็คือ ปราสาทสังสินชัยนะครับผมปราสาทบ้านจานเนาะ ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ลุงโก้เสียดายมากเลยที่ตัวปราสาทแห่งนี้ แบบ พังทลายลงมามากกว่าปราสาทที่อื่นเนาะก็เลย ไม่ค่อยคงความสวยงามไว้สักเท่าไหร่แต่ลุงโก้สันนิษฐานว่าถ้าไม่พังทลายลงมานี่นะปราสาทแห่งนี้จะดูสวยงามมากเลย ดูจาก ไอ้ วงกบ ประตูนะ นี่ก็คือนี่ตัวนี้ครับผมคือใหญ่มากเลย ผมก็คิดว่าตัวปราสาทน่าจะใหญ่มากเลย เพราะซุ้มประตูด้านหน้าดูหิน นี่ก็คือชิ้นส่วนของ วงกบประตูนะครับผมดูแต่ละชิ้นส่วนใหญ่มากเลย นี่ลุงโก้สังเกตดูนี่ครับ แต่ละที่นะครับนี่จะมี หินแต่ละที่เนาะจะมีที่เจาะรู ไว้ เอาหินขึ้นไปประกอบกันเนาะ แต่ละที่เนาะหินแต่ละที่จะมี ที่เจาะรู นี่ดูความสวยงามของนี่นะนี่ส่วนนี้น่าจะเป็นทับหลังเลยครับ โอ้ยังคงความสวยงามของ ลวดลายแกะสลัก ลวดลายแกะสลัก ไว้ทรงความงดงามเลยครับนี่มีช้างสามเศียรด้วยครับ ก็จะมีเทพพนม เป็นรูปเทพพนม สวยงามเยอะแยะเลย โอ้ ลุงโก้ชอบศิลปะ การแกะสลัก ของคนสมัยโบราณมากเลยครับสวยงามเลยครับผม ภายในก็เป็น ส่วนของห้องโถงเหรอครับ เป็นส่วนของห้องโถงเนาะ สวยงามเลยครับผม นี่คือเป็น หินทราย เหมือนเขาน่าจะเอาหินไปเผาแหละ เอาหินไปเผาเหมือนหินเผา จุกปัจจุบันนี่เลย แต่อันนี้เป็นหินเผาสมัยเมื่อพันปีที่แล้วนะครับผม เสียดายตัวปราสาทมากเลย โอ้ ภายในตัวปราสาทก็เป็นห้องโถงนะครับผม นี่เสาเป็นเสาหินทรายนะครับ ก็เสื่อมโทรม ตามกาลเวลาแล้วครับผม นี่บรรยากาศด้านหน้า ให้ดูแบบเต็มๆ ใครอยากทราบประวัติก็ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมก็ Google Map ครับช่วยท่านได้ <laughs> ลุงโก้ไม่ได้ทราบรายละเอียด เกี่ยวกับประวัติสักเท่าไหร่ครับ แต่ลุงโก้อยากพาทุกคนมาเยี่ยมชม ความสวยงามของตัวปราสาทเนาะ โอเค ทุกคนวันนี้ลุงโก้ก็ พาทุกคนมาเยี่ยมชม แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงโก้จะไปเยี่ยมชมที่ไหนหรือถ่ายทำที่ไหนเดี๋ยวให้ทุกคนติดตามได้นะครับผมโอเคครับ โอเคครับทุกๆคน วันนี้ลุงโก้ พาทุกคนมาเยี่ยมชมปราสาทเก่าโบราณแล้ว เสร็จแล้วนะครับผม ขอให้ทุกคน ที่ติดตามลุงโก้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube นะครับผมหรือว่าแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับลุงโก้นะครับผม ซึ่งลุงโก้เองก็ยังทำคลิปไม่เก่งเนาะเพิ่งหัดทำคลิปทำเพจแหละ แต่ลุงโก้ชอบทำในสิ่งที่ แบบว่ามาเผยแผ่ให้เพื่อนๆได้รับรู้และรับชมเนาะ ลุงโก้จะไปถ่ายทำที่ไหนก็ ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงโก้นะครับผม วันนี้ลุงโก้ก็ขอ บ๊ายบาย เพื่อนๆทุกคน ฝากคลิปหน้าด้วยนะครับผม โอเคบ๊ายบาย